ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู คุณครูกำไร พะลัง เกิดเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2504 เป็นบุตรคนที่สองในจำนวนพี่น้อง 4 คน ของคุณพ่อยนต์ คุณแม่หลอม รุดทองจันทร์ ด้านชีวิตครอบครัว คุณครูกำไร พะลัง สมรสกับนายสำเริง พะลัง มีบุตรธิดาด้วยกัน 3 คน ดังนี้ 1. นางสาวพรสิริ พะลัง 2. นายไกรสิทธิ์ พะลัง และ 3. นายกิตติศักดิ์ พะลัง ประวัติด้านการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ณ โรงเรียนวัดมะพร้าวสูง อำเภอหนองฉาง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนชุมชนบ้านหนองงาแซง อำเภอหนองฉาง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนหนองฉางวิทยา ระดับประกาศนียบัตรการศึกษาจากวิทยาลัยครูนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ ระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต สาขาประถมศึกษาจากวิทยาลัยครูนครสวรรค์ และจบการศึกษาระดับปริญญาโท ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการ ตำแหน่งครูหนึ่ง เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2523 ณ โรงเรียนบ้านบุ่งไอเจียม ตำแหน่งครูสอง เมื่อปีพุทธศักราช 2525 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ปีพุทธศักราช 2530 ตำแหน่งอาจารย์สอง พุทธศักราช 2533 ตำแหน่งครูชำนาญการ พุทธศักราช 2549 และตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เมื่อปีพุทธศักราช 2553 จนถึงปัจจุบัน ตลอดระยะเวลาของการบรรจุเข้ารับราชการ ณ โรงเรียนบ้านบุ่งไอเจียม จนถึงวาระเกษียณ เป็นเวลาถึง 41 ปีเต็ม คุณครูกำไร พะลัง เป็นผู้ทุ่มเท ทั้งแรงกาย แรงใจ ในการอบรมสั่งสอนศิษย์หลายต่อหลายรุ่น ด้วยหัวใจมุ่งมั่น ที่จะทำให้ลูกศิษย์อ่านออกเขียนได้ และเป็นคนดีของสังคม ไม่เพียงแต่แรงกายแรงใจเท่านั้น ยังได้มอบทุนทรัพย์ในการพัฒนานักเรียนและโรงเรียนบ้านบุ่งไอเจียม อยู่เป็นประจำ ทั้งที่โรงเรียนได้ร้องขอหรือไม่ได้ร้องขอก็ตาม อีกทั้งยังเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ จนได้รับตำแหน่งหัวหน้าวิชาการของโรงเรียนจนถึงวาระเกษียณ ช่วงเวลาที่ผ่านมาของเรือจ้างลำแกร่งลำนี้ แสดงให้เห็นแล้วว่า ถึงใครๆจะเรียกครูว่าเป็นเรือจ้าง มีหน้าที่ส่งลูกศิษย์ให้ถึงฝั่ง แต่หากจะพิจารณาให้ดีแล้วนั้น นี่คือเพชรงามล้ำค่า แห่งวงการเสมาอย่างแท้จริง หัวหน้างานวิชาการนานมาแล้ว ด้วยแน่แน่วพัฒนาโรงเรียนฉัน บางครั้งต้องอดนอนนานหลายวัน เปิดเทอมนั้นตารางสอนต้องแจกครู อีกหลักสูตรเล่มใหญ่ใครว่าง่าย แก้กระจุยหรือกระจายตามใจเขา เดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็ปรับไม่ถามเรา ครูกำไรเลยต้องเศร้าเฝ้าแก้ตาม สั่งหนังสือมากมายหลายพันเล่ม กำหนดเกณฑ์ประเมินครูผู้สอนหนา งานนิเทศนี่แหละที่เข้าตา เขตบอกว่าทำได้ดีพี่กำไร อีกจัดสรรแบ่งปันงานการสอน ไม่เว้าวอนใครอยากสอนเดี๋ยวจัดให้ ทำเต็มที่หวังปันสุขทุกคนไป เพื่อไม่ให้ครูท่านใดต้องเหนื่อยเกิน งานสิ่งใดที่ได้รับมอบหมาย ท่านทุ่มเทแรงใจกายไม่หน่ายหนี หวังงานเสร็จและสำเร็จลุล่วงดี ปูชนีที่ต้องจำครูกำไร ด้วยรักและผูกพันจากพวกเราชาวบจ.